นี่คือสิ่งที่พ่อสร้างไว้ ให้เติบโตไปพร้อมกับผม ยิ่งผ่านเวลา รากฐานก็ยิ่งแข็งแกร่ง และวันนี้ ก็ถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะส่งต่อสิ่งนี้ไว้ให้กับลูก ให้ยิ่งเติบโต งอกงาม ขยายกิ่งก้านอย่างยั่งยืน เพื่อประโยชน์สู่สังคม
กรุงศรี Private Banking พร้อมให้คำปรึกษาตามความต้องการเฉพาะคุณ ในหลากหลายรูปแบบการลงทุน ด้วยทีมผู้เชี่ยวชาญที่รู้ลึกและรอบด้าน เพื่อต่อยอดสิ่งที่คุณสร้างให้งอกงามไม่สิ้นสุด กรุงศรี Private Banking Live Your Legacy.